อย่าแกล้งลูกก็ ยัง กาแฟงับนิ้วมันเลยลูก แกล้งดีนะ เฮ้ย สิใจให้แท้ เดี๋ยวมันก็โกรธ อะไรอะน่ะอยู่ข้างล่างอะ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ ยิง ยิงเฮ้ยให้หมาหมดกูยังไม่ได้กินเลยอ้วน
เอาละ
เดี๋ยวมึง
หนูไม่เกี่ยวหนูไม่รู้หนูไม่เกี่ยว
โห พวกนี้ก็เอาจังเลย แม่จะกินอะไรอะ เดี๋ยวก็กินแต่ข้าวเหนียวเปล่าหาย ดูทำกัน ไม่กินไม่จะกินแต่ไข่ไม่กินแต่ไข่หรอกจะกินไก่ด้วย ฉันก็มีสิทธิ์ได้กินไก่นะฉันซื้อมาฉันอุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
หนูกับพ่อก็แค่จะเอาไก่หรอกแต่มันโดดขึ้นมางับเอง
ไก่มีปีกทำไมไม่บินหนีหมาวะ เฮ้ย ดูมันทำ ไปนอนอ้อย ความจริงมันยังไม่ใช่เวลาตื่นเธอนะเนี่ย อ้อย อ้อยกินไม่ได้นะพ่ออย่าให้อ้อยนะ อ้อยมันไม่เคี้ยว อ้อยต้องกินสับกินแบบนี้ไม่ได้
เวลาห้างของเราคือเวลาตื่นของน้องอ้อย
เดี๋ยวมันก็กลับไปนอนแล้วได้ส่วนผสมก็กลับไปนอนแล้ว มันทำตาด้วยนะ แกคิดว่าฉันไม่เห็นเหรออ้อย
เวลาอาหารของพวกเราคือเวลาตื่นของอ้อยค่ะ
<laughs> เอียงตามกระดูกไก่
ตัวนู้นก็เป็น
กระดูกไก่ไปไหนไปด้วย น่าเกลียดอ่ะ อ้อย ยายสอนไว้เวลาใครกินอย่าไปมองหน้าเขาไม่เอา บอกว่าเอาเนื้อให้อ้อยกินได้อย่าเอากระดูกให้มัน
เอาเนื้อมาให้
อ้อยไส้อ้อยไม่เหมือนไส้คนอื่น ลำไส้อ้อยบอบบางกว่าคนอื่นเขา กินเร็วด้วยไม่ค่อยเคี้ยว